ครับ แล้วอาหารที่มันจะเป็น
Yeah.
is คราวนี้รสชาติอาหารเราชอบรสแบบไหน is yummy เอาแบบอร่อย yummy
It's yummy.
It tasty ก็คืออร่อยเหมือนกัน แล้วก็ yummy tasty
Tasty.
yummy tasty แล้วก็ delicious
อ่า It's yummy. It's tasty.
delicious
Delicious.
Delicious.
เนี่ย delicious มันมีรสชาติอร่อยเหมือนกันไม่ใช่ว่า
Delicious.
it's yummy, it tasty, it's delicious
อ๋อ It's yummy.
Delicious
Tasty.
It's tasty. It's delicious.
Delicious Delicious
Tasty.
Delicious คืออร่อย
Delicious. It's delicious.
yummy tasty delicious นี่คือ
Delicious.
It's yummy.
รสชาติอร่อยถ้าบอกว่า
It's
Delicious.
tasty.
it tasteless
It's delicious.
tasteless ก็คือไร้รสชาติ
It's tasteless.
less ก็คือไร้รสชาติ
Tasteless.
it tasteless Tasteless
Tasteless. อืมไร้รสชาติ
Tasteless. Tasteless.
Tasteless.
Tasteless ย่านี่คือไร้รสชาติ
ไร้รสชาติ
เป็น
Tasteless.
ingredient
Delicious.
ingredient ก็คือส่วนผสมของมัน ingredient of curry curry of
Ingredient. Ingredient.
mushroom curry อย่างเงี้ย ingredient ของอะไร ingredient ก็คือส่วนประกอบ
Ingredient.
Ingredient.
ingredient of green curry แกง
Ingredient.
เขียวหวาน
Ingredient of
green curry แล้วก็บอกว่ามีอะไรก็ไล่ไป ingredient
curry.
yeah ingredient
Ingredient.
Ingredient.
ingredient คือส่วนผสมมัน
Ingredient.
Sweet
ingredients
a little
ingredient of อะไร ingredient of
sweet little.
Ingredient of
Thai noodle ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
noodle.
noodle อะไรอย่างเงี้ยเราก็ ว่าไปมีอะไรบ้างเราก็ว่าไป
Thai noodle. Ingredient of Thai noodle.
ingredient of อะไรเออเราเอาไว้ก็มีอะไรบ้างก็ไล่ไปหนึ่งสอง
Of
สาม one two three ก็ว่าไป
ingredient of pizza.
ingredient
Ingredient of pizza. Ingredient of
อันนี้เรามีกี่เมนู How many menu How many menu How many menu
many how many
How many menus for breakfast today สำหรับอาหารเช้าวันนี้
menu men อ๋ออ่านว่า menu
breakfast for breakfast today
How many menus
breakfast today
for breakfast today?
How many menu for breakfast today มีกี่เมนูอาหาร
อ่ะ
เมนูคือเมนู อาหาร How many menu for breakfast
How many
Menu.
today มีกี่รายการอาหาร
How many
How many menu for breakfast today?
สำหรับข้าว เช้าวันนี้อาหารเช้าวันนี้ How many breakfast How many
menu
How many
menu for breakfast today
How many menu How many menu for breakfast today?
For breakfast today
ว่าหนูอ่ะ
ไม่เยอะใช่ใช่
หนูไม่รู้ แต่งไม่ได้เลยเมื่อก่อนแต่งไม่ได้นึกก็ไม่ออก
เอาลูกสาวหนูมาลง ได้แล้วลูกสาวคนโตหนูไปQC
ไม่รู้จะเอาอะไรใส่ใช่ไหม พยายามไหม
ไม่มีเขาก็ไม่
คุณเกตก็พยายามอยู่ใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ได้ใช่ไหมมีความพยายามอยู่
ใช่ ใช่ ไม่ได้ค่ะหนูยืนแบบว่าหนูก็นึกไม่ออกว่า
อืม
ถ้าสมมติหนูจะไปสัมภาษณ์งานมาก่อนอ่ะหนูก็นึกไม่ออกหนูไม่เคยนึกทั้งที่หนูเคยเรียนกับเขานะแล้วหนูเคยเรียนเอกภาษาอังกฤษหนูก็ยังแบบมันลืมไปหมดแล้วมันนานอ่ะก็ยังนึกไม่ออกเลยว่า
อืม อืม
แต่งยังไงอ่ะมันลืมไป
อ๋อคุณนันนี้เคยเรียนเอกอังกฤษมาใช่ไหมเคยเรียนเอกอังกฤษมาใช่ไหม
หนูหนูหนูเคยเรียนเอกอังกฤษมาค่ะ
แล้วคุณเกต
ค่ะ
เออเห็นไหมมันไม่เกี่ยวถ้าลืมแล้วลืมเลยลืมแล้วลืมเลยไม่ได้ใช้แล้วลืมเลย
ใช่หนูลืมมันน่ามันหลายปีแล้วอะตั้งแต่เรียนมหาลัยมันก็ไม่ได้ใช้เลย
ใช่ลืมมันลืมเลย ใช่ถ้าไม่ได้ใช้มันลืมจริง
ใช่ค่ะ
มันลืมจริงเห็นไหมไม่เกี่ยวเอกกับไม่เอกนะคุณนานี้
ใช่
<laughs> มันไม่เกี่ยวกับว่าเอกอังกฤษไม่เอกอังกฤษนะ
ใช่ค่ะ
เออ
หนูนี่
พูดไม่เป็น
ไม่ได้เลยแล้วหนูก็ยืน ยืนแต่งประโยคไม่ได้เลยว่าจะพูดยังไงอ่ะพูดอะไรมันเชื่อมยังไงมันอะไรยังไงเงี้ย
อายุหนูยังจะต้องจำไปเลยอายุหนูก็จะให้อายุหนูเนี่ย
มันลืมไปหมดใช่ไหมครับมันลืมไปหมด
ไม่ได้เลยค่ะแต่เมื่อกี้หนูนั่งทำก่อนครูมาเนี่ยหนูคิดแล้วหนูก็เขียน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 
เก่งมากเลยดูสิ
เขียนแบบไหลมากเลยมันไหลแบบ
flow มากเลยมัน flow เลยใช่ไหม
ทำไมมันง่ายขนาดนี้แบบว่า
มัน flow เลยปะติอืม
ใช่โฟมากเลยค่ะใช่ค่ะ
อืม
แบบคิดแล้วก็เขียนคิดแล้วก็เขียนได้เลยแบบว่าเอ้ยแม่อยู่ตรงนี้พ่ออยู่ตรงนี้
ครูโทนี่ดีใจจัง ดีใจมาก
อะไรอย่างเงี้ยได้เลยอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ถือ
ยืนต้องปีนเลยอ่ะ
ว่าพวกเราสำเร็จแล้วแหละตอนนี้ก็เอาแค่ให้มันสวยงาม
ชอบ
เอาภาษาให้สวยงามขึ้นเรื่อยๆนะครับสวยงามด้วยตัวเราอยู่กับมันอยู่กับมันเหมือนเราเลี้ยงลูกนี่แหละเหมือนเราเลี้ยงหมารักเรานี่แหละเราอยู่กับมันเหมือนเราปลูกต้นไม้ก็รดต้นน้ำต้นน้ำก็รดน้ำพรวนดินนี่แหละก็ไปอย่างนั้นแหละอยู่กับมันจนได้กินผลกินดอกมัน
ใช่ อืม
ประมาณนั้นนะทำมันไป ดีกว่าเราถ้าเราไม่มีความสุขเราเรียนผิดวิธีมันไม่ง่ายนะครับถ้าเรียนผิดวิธีมันไม่ง่ายเลยมันยากมากอืม
ใช่ ง่ายมากเลย อันเนี้ยง่าย อัน
เดี๋ยวยิ่งคุณมาเรียนเรื่องการตั้งคำถามกับครูโทนี่ยิ่งจะต่างจากที่คุณเรียนปริญญาตรีมาเลยภาษาอังกฤษก็ไม่ได้สอนแบบครูโทนี่นะครับเดี๋ยวคุณจะเห็นเยอะเลย
อันเนี้ยง่าย ไม่ได้สอน
เพราะครูโทนี่ปรับมาใหม่หมดหลักสูตรนี้ปรับเพื่อสมองคนไทย คนไทยเป็นสะพานภาษาไทยไปสู่ภาษาอังกฤษนะครับครูโทนี่วิจัยมาด้วยตัวเองพวกนี้เพราะครูโทนี่ไปลองมาหมดแล้วแต่ก็มาปรับด้วยวิธีของตัวเอง ปรากฏว่าลูกศิษย์ปลดล็อกได้เยอะครับสนุกด้วยไม่ง่วงเลย1 ชั่วโมงปกติในสมองคิดจะกินอะไรแล้วตอนนี้จะไปไหนแล้วคันหลังปวดเอวแล้วอยากกินนะกินที่แล้วสารพัดสารเพละเออ
I'm off track. I kinda like the way you call me baby. What am I supposed